รายการเป็นแบบนี้แน่นอนว่าก๊อปปี้อีกแล้วแป๊บนึงถ่ายรูปก่อนเป็นอะไรทำไมถึงชอบไปทะเลขนาดนั้นน่ะไม่แต่มึงไปทะเลแบบจงคิดว่ามึงเป็นเมียใต้กงอ่ะหรือพูดภาษาอังกฤษจะถนัดกว่าปะ
ไม่ได้จริงค่ะ
ไม่ได้คือไม่อยากพูด ต่ำไหม
รู้จุงู
เวลาพูดให้ต่ำๆให้เหมือนนิสัยอ่ะ
ลอยจากงู
เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> คนละต่ำอะไรเนี่ยใช่ตู้เย็น Panasonic ปะเนี่ยโอเคใช่ใช่ปะ ล็อกล็อก หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ กลับมาพบกับรายการล็อกๆนะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะตอนนี้ก็โอ๊ยสภาพรายการเป็นแบบนี้ แน่นอนว่าก๊อปปี้อีกแล้วครีเอทีฟมันก็คือลื่นไหลไปเรื่อยใช่ไหมมันการต่อยอดเนาะความคิดของคนอื่น
ความคิดของคนอื่น
ความคิดของคนอื่นใช่ไหม แป๊บนึงถ่ายรูปก่อน บอกแล้วเราเอารายการอื่นมารวมกับรายการเรารายการอื่นเชฟเอียนจะหันไปถ่ายรูปก็ไม่ได้ใช่ไหมแต่รายการเราทำได้ก๊อปมาสเตอร์เชฟแบบนี้นะคะแน่นอนว่าเราก็เลยเชิญผู้เข้าแข่งขันจาก The Face Thailand มานะคะเอ้ย
หลายรายการเลยเหรอ
และคนที่เราจะเชิญมาร่วมรายการนั่นก็คือพี่ลูกเกด
สวัสดีค่ะ
ไม่กูชวนพี่ลูกเกดมา
มาซ้อมบีบรายการให้ก่อน
อ๋อเหรอมาตอนให้คาริสามารับบีฟแทนนะจ๊ะ นอกจากทำรายการแล้วเนี่ยไปที่ไหนอีก
ค่ะ นอกจากทำงานก็ไปเที่ยวทะเล
เป็นอะไรทำไมถึงชอบไปทะเลขนาดนั้นน่ะ
ไม่รู้ว่าเพราะว่าโตพัทยาหรือเปล่า
ชอบมากนี่ทะเลเหรอ
ผู้ชายค่ะ
<laughs> ไม่แต่มึงไปทะเลแบบจงคิดว่ามึงเป็นเมียใต้กงอ่ะถ้าดิวอริสราคือเป็นเน็ตไอดอลภาคพื้นทะเลมึงก็ต้องอยู่ในทะเลเลย
เล หนูน่าจะอยู่ ในทะเล
อยู่ในทะเล
เดดอใต้ทะเล ไปทะเลใต้บ่อยพูดใต้ดิ แหล่งใต้ได
แรงตายได้ไหม
้ แหล่งใต้ได้ทำพรื้
แปลว่าอะไรเข้าใจปะเนี่ยว่ามันแปลว่าอะไร
ทำอะไร
ทำอะไรมันคือทำอะไร
ลอยลอยจังหู
อะไรนะอะไรลอยหน้าเหรอลงแป้งผิดเหรอต่ำไหม
รู้จุงู
เวลาพูดให้ต่ำๆให้เหมือนนิสัยอ่ะ
ลอยจากงู
เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> คนละต่ำถ้าเธอเจอคนใต้แล้วเธออยากจะแบบพูดอะไรกับเขาเดี๋ยวฉันสอนภาษาใต้ให้เธอฟัง
อยากให้เขาพาไปร้านอาหารอร่อยอร่อยร้านแบบ local
ดาวย่ำหลดเครื่องไหม
พี่เบ้ายังหลกเคืองไหม
ถ้าย่างนั้นผ้านองเคไปกินลานแบบในมุ้งน้อยตา
พี่เบ้าอย่างหลดเคืองไหม
เครื่องไม้
ทายั่งพาน้องเคไปกินของร้อยร้อย
ในมุ้ง
ในมุ้งน้อย ในมุ้ง น้องอยากกินอาหารร้อยในมุ้ง
<laughs> มึงเหมือนคนบ้าเหมือนกันนะเวลาพูดอะคุยกับอีคาริสาเหนื่อยเหมือนกันนะ หรือพูดภาษาอังกฤษจะถนัดกว่าปะ
ไม่ได้จริงค่ะ
ไม่ได้คือไม่อยากพูด <laughs> ไปเวลาไปทะเลเราชอบปาร์ตี้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะทำกิจกรรมเสร็จแล้วตอนเย็นก็ปาร์ตี้อย่างนี้
ชอบทำอาหารอะไรที่แบบว่าให้เพื่อนกินตอนปาร์ตี้
เวลาปาร์ตี้
ที่จริงชอบปอกผลไม้เพื่อจะรู้ว่า signature คือปอกผลไม้
อ่ะหน้าที่หลักของเราคือชอบปอกผลไม้แต่วันนี้ฉันไม่ได้ให้เธอมาแข่งกันปอกผลไม้เพราะว่าวันนี้เราได้ภารกิจมาจากเพจท่องเที่ยวไปกันนะแต่ภารกิจอะไรไม่รู้มีผู้มาส่งสารอยู่ตรงนี้เป็นเชฟนึกออกไหมว่าเป็นเชฟอะไร
เชฟเอียน้
เฮ ยทำไมดูรู้อ่ะ
อ่านสคริปต์
<laughs>
วันนี้มีโจทย์ให้พวกเราทั้งสองคนเป็นโจทย์จาก
อ่ะ
Panasonic โจทย์ก็คือ Panasonic 7 Days Freshness
อ่ะ
ตู้เย็นที่เป็นที่สุดของความเย็นในรูปแบบความ fresh
อ่า
รักษาของสดได้นานถึง 7 วัน
7 วัน
วัตถุดิบของเราอยู่ในตู้เย็นแล้ว ไม่เสียเวลาไปดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่า
อ่ะให้พี่เลือกก่อนเลยเอาอะไร
ไหนอยู่ตรงไหนย่ะ
นี่เปล่าช่อง
อุ้ยในนี้ป้าอ๋อนี่หรอช่องทำเฟสหรอไอ้อะไรอ่ะอุ้ยเนื้อกบอ่ะอ่ะให้เธอเลยนี่ให้ฉันเลือกก่อนฉันก็เลือกแกะนะ
Fresh Fresh โอเคกบก็กบ
ได้วัตถุดิบภารกิจแล้วก็คือเนื้อกบและเนื้อแกะ
ค่ะ
พวกคุณมีเวลา 1 ชั่วโมงในการทำอาหาร
ชั่วโมงเลยเหรอ30 นาทีก็พอ
แป๊บหนึ่งปกติรายการอ่ะพวกเราเห็นต้องทะเลาะกันเองทำไมรายการมึงทีมงานทะเลาะกันอ่ะอ่ะโอเคได้วัตถุดิบแล้ววันนี้โจทย์หลักของเราคือจะต้องทำวัตถุดิบเนี่ยให้กลายเป็นอาหารใต้คนละหนึ่งเมนู
ใช่ ค่ะ ค่ะ อาหารใต้ด้วย
แป๊บนึงหน้ามึงเป็นไรอ่ะ
นึกไม่ออกไงจินตนาการอยู่
พร้อมค่ะ
Yes
ถ้าพร้อมแล้วจับเวลา
ฮึบ
เอา
หนูก็เลยจับด้วยเลย
อ่ะรู้แล้วทำอะไร
โอเค รู้แล้วเหมือนกัน
รู้ได้ไงอ่ะ
Google กบนาทอดขมิ้นฝิ่นจังหู พี่ทำเมนูอะไรนะคะ
ฉันทำผัดพริกแกงใต้
ผัดพริกแกงใต้
คุณคาริสาครับ
ไหม
ครับ
คุณจะทำเมนูอะไรครับเนี่ย
ฉันจะทำกบนาทอดขมิ้นอร่อยจังหู
แป๊บนึง มันพูดครับด้วยอ่ะเมื่อกี้
คุณมั่นใจได้ไงว่ากบมันจะกินได้
กินได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นอาหารที่อยู่ในตู้เย็นพานาโซนิคครับ
คุณรู้วิธีหั่นกบไหมครับ
ไม่หั่นครับทอดไปเลยครับเพราะว่าร้านเราใจดีให้กบไปทั้งตัวเลย
กินได้แน่นะ
กินได้กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
เคยเล่นดีเจบ้าคุณนี่เคยเล่นเป้ารู้นะ
ขอเป็นดีเจโซดาเตอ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 หรือดีเจวิวไปไปไป
ไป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 เธอเนื้อแกะทั้งสดมากเธอมันไม่ต้องแบบมันไม่ต้องเอาไปแบบละลายน้ำอะไรเลยนะเนื้อแกะแบบสดมาก
คุณเจนนี่ทำเมนูอะไรครับเนี่ย
ว่าอะไรครับเนื้อแกะผัดพริกแกงใต้ค่ะ
คุณรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะรู้อะไรล่ะ
ยังไม่ได้ถาม แล้วคุณไม่เอาเนื้อแกะไปละลายน้ำก่อน
มันไม่ต้องเอาไปละลายค่ะหนูเอาออกในช่อง Freezer Prime Fresh เอาออกมาค่ะมันไม่ต้องเอาไปละลายน้ำอะไรเลยค่ะเพราะเขามีนวัตกรรมที่มันดีเลิศที่มันไม่ต้องทำให้แบบเกล็ดน้ำแข็งมันแบบเข้าไปอยู่ในแบบตัวเนื้อค่ะซื้อมาแช่ไว้เลยค่ะเพราะว่าแบบ Freezer Prime Fresh เนี่ยเขาช่วยรักษาของสดได้นาน7วันค่ะ ไปหาวัตถุดิบเพิ่มดีกว่า
อะไรนะ
อุ้ยเธอเขามีไฟฟ้า
ไฟฟ้าช่วยอะไรคะ
ไฟฟ้าช่วยทำให้เนี่ยให้เราอ่ะหุงต้มอาหารได้เว้ยทำให้เราแบบมีต่ออินเทอร์เน็ต
อ้าว
ไฟสีฟ้าหรือเปล่า
อ๋อไฟสีฟ้าก็คือตู้เย็น Panasonic ค่ะเขามีแบบไฟสีฟ้าเขาเรียกว่า
ค่ะ
Blue AC อย่างเงี้ยมันช่วยทำให้แบบยับยั้งแบคทีเรียได้เหมือนกบของเธออย่างเงี้ยเอาแช่ปุ๊บมันก็ยับยั้งแบคทีเรียแล้วเพราะว่าปกติเวลาถ้าเอาอาหารไปแช่มันจะมีแบบ
อ่าฮะ อ๋อ เชื้อที่มันสามารถโตในตอนที่เราเข้าไปในตู้เย็นได้แล้วถูกไห่มจริงๆมัน
เกิดแบคทีเรีย ใช
work มากเลยนะบางทีเราเหมือนแบบไปวิลล่าแล้วมีทริปกระทันหันอย่างเงี้ยแล้วกลัวแบบของมันแบบเน่าเสีย
เนาะไม่แต่ถ้ามึงจะวางอย่างเงี้ยกูไปทำสตูอื่นก็ได้นะ จุดไฟจุดไฟยังไงวะ
ต้องค้างไว้
โอ้
<laughs>
เออก็อาจจะเป็นไม่ได้แดกเอ้าไอ้คางลองนี้มันทำไมไฟมันดูดขนาดนั้นวะ
เอ้ย
เนื้อแกะ
ไอ้คางนี่ไอ้เจนนี่รู้ป่ะไอ้คาริสาเขาเปิดร้านอาหารนะ
เฮ้ยคาริเธอเปิดร้านอาหารเหรอ
ใช่ที Factory and Mall นะคะเข้าได้สุขุมวิท31และ39ค่ะ
โอ้เห็นสภาพมึงทำแล้วน่าจะมีแค่เงินแหละเป็นอาหารแนวไหนอะ
หลายแนวเลยไทยฝรั่งมาหมดเลยค่ะพี่มันมาได้แบบเป็น breakfast เป็น brunch เป็น lunch จะ dinner fine dine อะไรอย่างเงี้ยได้เลยมาเลย
ทำไมถึงเปิดอาหารทำไมถึงเปิดร้านอาหาร
ชอบกินค่ะเป็นคนชอบวิวใช่ปะก็รู้สึกว่าอยากมีป่าในเมืองอะแล้วก็เหมือนแบบทำตรงนั้นให้ดูเป็นเหมือนแบบมันอยู่ในเวิร์ก trail and trail ที่สามารถพาน้องหมาน้องแมวมาเที่ยวได้เป็นแบบ pet friendly community อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรอ คาริอะดูจากอิคาริแล้วถ้าไปร้านอิคาริอะสั่งเป็น breakfast อะได้กินเป็นดินเนอร์นะ
เออรอแน่
เมืองแบคทีเรียขึ้นแล้วกูเอาเข้าไปแช่ใน Prime Fresh ก่อนนะ
อุ้ยฝากด้วยนะคะชอบที่เขาอยู่ได้นานถึง7วันนี่แหละเพราะหนูว่าชอบซื้อของเยอะแล้วกินไม่ทันแล้วมันก็เสียเหมือนกลัวกินไม่ทันแล้วเอะอะแช่ช่อง freeze อะแล้วพอออกมาแล้วปุ๊บแบบเป็นละลายน้ำแล้ว texture มันไม่ดีเหมือนเดิมอะ
เออ กลัวผู้ชายที่คุยด้วยไปอยู่ในฟีเจอร์ Prime Fresh ดีกว่าอีดอก
<laughs> ทำ fresh อะ อยู่ได้นาน7 วัน
โหไม่อยู่ไม่เคยเกิน3 วันเลยกับกูเนี่ยอีดอกเอ้ย
คุณคาริสาคุณเริ่มช้าแล้วนะครับ
ไม่เหลือ เริ่มทานแล้วใช่ไหมคะได้ข่าวขึ้นเลยละกัน
เวลานี้คุณคาริสาต้องปรุงอาหารจานหลักเสร็จแล้ว
โอเคค่ะ
ต้องเริ่มจัดจานแล้ว คุณเจนนี่
ฮะ
คุณจะตกแต่งจานเป็นแบบไหนครับ
นี่ตกแต่งเป็น feel สไตล์แบบ โอ้ยเฮีย
อะไรเหี้ยเหรอครับ
สไตล์เฮีย หนูต้องใส่เกลือในน้ำมันก็ น้ำมันก็ น้ำมันก็ว้ายเฮีย
นี่ไงเขาจะได้ทำต่อไม่ได้ไง
ชนะได้อะไรเนี่ยใช้ตู้เย็น Panasonic ปะเนี่ยโอเคใช่ใช่ปะ
โอ้ขอบคุณค่ะคิดว่าจะเติมอยู่พอดี
เฮ้ย มึงเอาอะไรไปใส่อะที่ร้านใช้ตู้เย็น Panasonic เมา
ที่ร้านนี้พอหลังจากรู้ที่พี่แนะนำเนี่ยว่าจะเปลี่ยนแล้วจะได้สต็อกของได้ดียิ่งขึ้น
ถึงว่าลูกค้า complain ว่าอาหารไม่ค่อยสดอะ
<laughs> ไม่ค่อยสดสุกแล้วมั้ง
ไหลกูเนี่ยสุกแล้วมั้ง
Inspire ก็คือมาจากนกอะค่ะคาบกบไปกินในรังค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ inspire ไปจากของหนูค่ะ
อ๋อเหรอ
เหมือนกันเลยค่ะ
ไม่เหมือนอันนี้มันพริกอันนี้มันอะไรนะเมลอน
<laughs>
ไม่เหมือนเลย เหลือเวลาอีก2 นาที
ว้าว
ตอนนี้ต้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ 5 4 3 2 หมดเวลา
นี่ค่ะ เมนูนี้ของหนูมีชื่อว่า เมนูเนื้อแกะผัดพริกแกงใต้เรเก้7 Day Freshness ค่ะ <laughs> เหมือนตู้เย็นเลยค่ะ
อาหารจานนี้เนี่ย ดีไซน์สวย
ค่ะ สวยเหมือนตู้เย็น Panasonic เลยค่ะนี่ก็คือจะเป็นดีไซน์แบบเป็นกระจกนะคะ แบบแปะหน้าตู้เลยอะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วก็สีเอยอะไรอย่างงี้ก็จะดูเป็นแบบ feel แบบสีดูลูกคุณมากเลยอะค่ะ แบบสะดุดตาสุดๆค่ะ
จานนี้ใช้ได้เนื้อนุ่มกำลังดีคุณจะเห็นว่าวิธีการทอดของคุณเนี่ยมันเข้าไปถึงข้างใน
อ๋อดิฉันผัดค่ะ
ไม่ได้ทอด
แน่นอนค่ะ เพราะว่าหนูเอาเนื้อแกะออกมาจาก freezer Prime Fresh ค่ะมันทำให้เนื้อแกะแบบของหนูเนี่ยสดอยู่ตลอดเวลาและเปิดได้หลายช่องเหมือนตู้เย็น Panasonic เลยค่ะ เปิดปิดเปิดปิด เตรียมตัวแพ้จ้า
ขออนุญาตเสิร์ฟอาหารจานต่อไปนะคะ จานอาหารนี้นะคะ เป็นกบทอดขมิ้นอร่อยจองฮู้นะคะ การจัดจานก็มี inspiration แรงบันดาลใจจากรู้สึกว่าแบบเราเคยเห็นการทานนกทอดมาเยอะแล้ว ลองเป็นกบที่อยู่ในรังนกดูบ้างจะเป็นยังไงไปค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากเอาซอสอะค่ะ ไปอยู่ในจานกบที่เราทอดเกินไป จะได้รู้สึกว่าใครอยากจะทานเผ็ดหรือไม่เผ็ดก็จะได้เลือกทานได้ค่ะเชฟ
อุ้ยเหมือนอาหารจานด่วนเลย หมายถึงกินปุ๊บขี้แตกปั๊บอะค่ะ <laughs> ดีไซน์ดูรกนะคะ ไม่ดูสบายตาแบบตู้เย็น Panasonic เลยค่ะ
เห็นไหมคะว่าพอแช่น้องกบไว้ในตู้เย็น Panasonic นะคะ มือยังเหลือ 5 นิ้วเหมือนเดิมเลยค่ะ
เพราะเขามี 7 Day Freshness
เขาเก็บไว้อย่างเยี่ยมเลยค่ะเชฟ feeling fresh ไหมคะ รู้สึกเหมือนตู้เย็น Panasonic 7 Day Fresh เลยค่ะ
เป็นไรมึงเป็นไรไปขี้ไหม
อุ้ยอร่อยมือตกเลย ค่ะ
ขอบคุณมาก
โอ้ยเชฟชิมไปแล้วว่าผู้เข้าแข่งขันน่ะเราต้องชิมอาหารที่เราทำเองด้วยเป้า
อ้าวได้เลย ไม่มีอะไรติดเลย
ไม่ได้ทำอันนี้
เอาเหรอ นี่กิน
เธอไปชิมของฉัน
กินกบครั้งแรกเลยอ่ะ
เหมือนไก่
จริงๆแบบซอสเฉยๆแต่ว่าเนื้อแกะดีจริงพอแช่ตู้เย็น
แต่เหมือนไก่ที่แบบเป็นไก่อย่างเดียวที่ไม่ได้ปรุงอะไรเลยอ่ะเรียบร้อยแล้วอุ๊ยตายละประกาศผู้ชนะเลยดีกว่า
ค่ะ
สำหรับแคมเปญนี้ ผู้ชนะในการแข่งขันทำอาหาร MasterChef ล็อกล็อก 7 Day 7 Wonder with 7 Day Freshness มหัศจรรย์รีวิวตู้เย็นเป็นเลข 7
ค่ะหนูทำความสะอาดโต๊ะด้วยค่ะ
หนูกอดตู้เย็นได้ค่ะ ไฟไม่ดูดด้วยอ่ะ
อุ้ยสกปรก
<laughs>
และผู้ชนะได้แก่
ครับ
ตู้เย็น Panasonic
ดีใจด้วยกับเธอ
แต่ก็คู่ควรแล้วอะเพราะว่าเธอเก่งกว่าพวกเราจริงๆเธอเก็บความสดแล้วก็ยับยั้งแบคทีเรียถึง7 วัน
พอคาริเอาออกมาแป๊บเดียวทำอาหารเน่าเลย ถ้าไม่ได้เธอมันไม่สดอยู่ขนาดนี้นะ
เรามาปรบมือดีใจกับตู้เย็น Panasonic กันเถอะ เยี่ยมจริงๆ
ว่าแต่มีใครมา เลิศที่สุดเลยอ่ะอุ้ยแต่แล้ว ฝากตู้เย็นไว้หน่อยนะคะเดี๋ยวคืนนี้มายกเขา
จริงเพราะว่าหนูอยากซื้อตู้เย็นนี้ไปไว้ที่บ้านใหม่แล้วก็ที่ร้านด้วยรู้สึกว่าแบบเหมาะมากๆสำหรับการสต็อกของแล้วก็ทำให้การทำอาหารของเราเนี่ยง่ายขึ้นมันเลิศมากเลยค่ะแคมเปญนี้ 7 Day 7 Wonder with 7 Day Freshness ค่ะ
อ๋อมหัศจรรย์รีวิวตู้เย็นเป็นเลข7นะจ๊ะโอเคอ่ะจริงๆแล้วไม่ได้มีแค่เรา2คนนะคะยังมีอีก5คนนะคะที่มาพบกับความมหัศจรรย์ของตู้เย็น Panasonic นะคะใครอยากดูนะคะเข้าไปดูได้เลยนะคะที่ #7DaysFreshness ค่ะเป็นไงมารายการฉันแล้วรู้สึก fresh ขึ้นบ้างไหม
รู้สึก happy มากรู้สึกมหัศจรรย์มากการได้จับกบครั้งแรกแล้วก็ได้จับตู้เย็นที่มีดีไซน์ล้ำเก๋ทันสมัยขนาดนี้ค่ะแล้ว
แต่มึงยังไม่ได้กินกบ
วันนี้นะคะเวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วนะคะถ้าใครอยากจะติดตามนะคะแคมเปญของพวกเราก็ตามแฮชแท็กที่บอกไปเมื่อกี้ได้เลยค่ะ
ถูกต้องอย่างที่บอกนะคะใครหาตู้เย็นอยู่นะนี่ฝากด้วยนะคะตู้เย็น Panasonic VX Series นะคะฟีเจอร์ทุกฟีเจอร์คือดีเลิศประเสริฐสีมาก
มันล้ำจริงๆพี่เจนนี่เห็นปะมันมี3ช่องปกติตู้เย็นปกติก็จะมีแค่ fridge แล้วก็ freezer ที่เป็นช่องธรรมดากับช่องแช่แข็งแต่เนี้ยมันมีช่อง Prime Fresh ขึ้นมาเพิ่ม
Prime Fresh ด้วยนี่ทำให้ของคุณสดอยู่ตลอดเวลานะคะเป็นระยะเวลา7วันโอ้เก๋จริงๆขอบคุณนะคะขอบคุณตู้เย็น Panasonic VX Series นะคะ
เย้
ขอบคุณคาริด้วย
ขอบคุณพี่เจนนี่นะคะ
ไปทะเลครั้งต่อไปชวนพวกฉันด้วย
ได้เลยค่ะ
ที่นี่มันอ้อรอไหม
ที่สุดอ้อล้ออ้อล้ออย่างแรง
รู้ว่าแปลว่าอะไร
นี่หลอกไปเรื่อย
ๆสวยแต่สวยแบบแรดๆอ่ะ
ฉันอ้อรอ
ไม่ได้ป่ะฉันออรอ
ฉันอ้อโล
ฉันออรอ
ฉันอ้อโล
อ่านลึกๆป่ะ
อ่านลึกๆก็ว่า
ลิก
น่ารัก
เพ่ฉันนี่อาร์ตลิกริก
ทำไมฉันไม่อาริกริก
แปลว่าด้านแปลว่าด้านแปลว่าด้าน โอเคนอกจากร้านอาหารแล้วตอนนี้มีอะไรฝากอีกฝากได้เต็มที่เลยค่ะลิสา
ผลงานก็มีละครนะคะที่จอแนมีลวงค่าล่ารักจังหวะหัวใจในศาสตร์แล้วก็เล่ลุนตยาค่ะ
แม่ไปแล้วค่ะหวัสดีค่ะ
แล้วก็พูดทุกอย่างที่เขาสอนนี่ไงตั้งแต่ The Face ลิกๆเลย กลัวแบบพอพูดแล้วมันไม่เหมือนแล้วเดี๋ยวดูแบบล้อเลียนเขาอะหน้าเรามันล่อ
เออหน้ามึงล่อใช่ใช่หน้ามึงล่อตีนจริงๆเออล่อตีนล่อดราม่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะก็เลยแบบ
ล็อกล็อก